Jingle bell jingle bell jingle all the way สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันเหมือนเช่นเคยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันในเกม GTA อีกแล้วค่ะ รอบนี้เป็นรอบพิเศษนะคะ เพราะว่ามีเทศกาลคริสต์มาสนะคะทุกคน ซึ่งในเมืองเนี่ยตกแต่งอย่างสวยงามมากๆเลยอะ
วันนี้มันคริสต์มาสแล้ว
ใช่
แต่ดูพวกเราสิชุดขาวจั๊วเลย
เราไปเปลี่ยนชุดกันไหมอะฉันว่านะเราควรใส่ชุดให้มันเข้ากับเทศกาลหน่อยอะ
ก็จริงอ่ะเราควรจะแต่งตัวให้เข้ากับเทศกาล
แล้วดูในเมืองเนี่ยเขาแต่งแบบสวยมากเลยอะ
โหตอนนี้เมืองของเราเนี่ยเหมือนจะเป็นเทศกาลเต็มตัวเลยนะ
ใช่ มีต้นคริสต์มาสด้วย
ต้องคริสต์มาส
เออแต่ฉันอยากได้ของขวัญน่ะ
เออคิดว่าเราต้องเป็นซานต้าก่อนหรือเปล่าเราถึงจะได้ของขวัญด้วยความที่พวกเราเนี่ยเป็นฝ่ายรับมาโดยตลอดถูกไหมวันนี้เป็นวันคริสต์มาสแล้วอ่ะเราเป็นฝ่ายให้บ้างดีป่ะ
ใช่ ให้เหรอแต่ฉันไม่มีตังค์อ่ะ
อืม เราไม่ต้องให้ตังก็ได้พี่มีมะพร้าวเดี๋ยวแบ่งเป็นคนละ50ลูกแล้วก็เอาไปให้คนกัน
อ๋อโอเคปะปะปะ
ไป
ต้องบอกก่อนนะคะว่าบอสอะให้รถเจเจมาใช้เป็นรถออดี้สีม่วงอย่างสวยเลยทุกคนไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด
ไป เปลี่ยนสูท
เออเป็นแซนตี้
แซนตี้เออเลยไปไหนนี่
<laughs>
ไปไหน
A few moments later.
ฉันว่านะพวกเราสองคนนี่น่ารักสุดแล้วอะ
น่ารักชะมัดเลยอ่ะดูดิโอ้โห
น่ารักมาก
เห็นหน้ามาแล้วรู้สึกแบบเราเนี่ยมันของขวัญจริงๆ
เป็นไง ใช่เราเกิดมาเพื่อเป็นของขวัญของทุกคน
จริง
แต่โบทข้างหลังเราเนี่ย ใหญ่อยู่นะ
ป้า แกคิดไปเองหรือเปล่า
อ๋อโอเคฉันคิดไปเองเนาะ
เออป้า
อะ
ป้าให้แหวนอะไรเธอมาแหวนดอกไม้เหรอเอาเป็นดาวเหรอ
ของฉันเป็นแหวนดาว ใช่เป็นดาวของเธอเป็นดอกไม้เหรอ
ใช่ของฉันเป็นดอกไม้ สุดยอดเลยอ่ะป้าให้ของขวัญพวกเราด้วยเราเป็นเด็กดี
ใช่เราเป็นเด็กดีเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาให้ของขวัญป๊าดีกว่าแต่ว่าวันเนี้ยป๊าน่าจะโดนส้น
ต้นเท้า
เท้าอยู่ <laughs> เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับป๊าป๊าเลยดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนส้นเท้าไปด้วย
ใช่ โอเคฉันไม่ยุ่งป้าไหนอะบอส มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าบอสหรือเปล่า
น่าจะยืนอยู่ละมั้ง บอสเพิ่งตื่นเหรอ
ใช่เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นเหรอเนี่ยทำไมใส่ชุดนอนเลยอะ
เนี่ยเสียงงงเงียเลยนะ
Merry Christmas นะคะ
ผมไม่ได้คิดมากเหมือนกันครับ
Merry Christmas
ขอให้บอสมีความสุขมากๆขอให้เป็นคนดีขอให้เป็นคนที่ใจดีของเจเจแล้วก็พีพีตลอดไปนะ
อุ้ย
ใช่
ได้เลยครับ
หนูมีของขวัญมาให้5 อัน
บอสกระเป๋าอะไร ให้หมดตัวเลย
โอ้โหขาดอีกสองอันนะเนี่ย
มันไม่ได้เก็บอ่ะ
นี่ อ่า
พี่ให้5 อันพอ 500เองเหรอ
คนละ 5,000ได้ไหมคะ
500เองเหรอ
เรียบร้อย
พี่บอกปอโคตรน้อยเลยอ่ะ
โอ้พี่บอกว่าให้ 500 อ่ะ
พี่ทีอ่ะ
ที่ไปเลย
พี่ที
<laughs>
<laughs> กระเป๋าอะไรนะ
905
901ว้าว
เนี่ยมึงเห็นไหม
เนี่ยเดี๋ยวไปกันหมดเลยเอ้าไอ้นี่มันใส่ชุดเหมือนเราเลยวะ
พี่เย พี่เย
ไม่มึงไม่ใส่ชุดมึงใส่ชุดเหมือนมันใส่โคตรนานบอกฮะ
กูใส่ชุดนี้ตั้งแต่ วันคริสต์มาสก่อนหน้านี้แล้ว
พี่เยกระเป๋าอะไร
พี่เยเป่าอะไร
เหี้ยสภาพ
995ครับ
อันนี้น่าจะเป็นดอกไม้นะน่าจะเป็นมุกดอกไม้
พี่ปกป้องมานี่
ว่าไงเอาพูไหมเอาพูไหม
ไหนอะ
น้องมี
อันนี้น่าจะเป็นมุกดอกไม้
นี่อ๋อมีแล้วใช่
เอาไว้เล่น
หนึ่งสองสาม แสดง
เอาอะไร
ดูที่มือของน้องดิ
ไม่ได้คิดมาช้า
ว้า
อ๋อ
ย
เปลี่ยนเวไว้เปลี่ยนเวเฉยปะ
ขอให้มีความสุขกับ
น่ารักอะ
Merry Christmas นะครับ
ตอนนี้คิดมากเหมือนกันนะคะพี่เอ
เฮ้ยใครให้แหวนมา
ครับผม
ทุกคนดูที่มือเราดิ
เออทำไมมีแหวนด้วย
ที่แหวนนี่ใช่ดูที่มือดิ
ดูดิดูมือเรา
ป๊าให้มา
คนละวงเลย
คนละวง
โอ้ยอย่างจ้าป่ะเรื่องแสงด้วย
พี่อยากเห็นของขวัญที่บอสจะให้แล้ว
ได้ได้ได้
ไปกัน
ตื่นเต้นอ่ะเพราะว่าจะให้ของขวัญอะไรอ่ะ
นั่นดีซื้อต้นคริสต์มาสให้พวกเรารอ
บึมบัมเซมเบ้แน่นอน
ว้าว
ว้า
พี่เอรู้ได้ไงอ่ะ
พี่อยากรู้แล้วอ่ะ
ไอ้นี่ไม่เคยเบาอยู่แล้ว
แอบมองตาหนึ่งก็ได้
ตื่นเต้นจัง เฮ้ยเฮ้ยนี่มัน
ที่ไหนที่ไหนอ่ะ
ม่านรูดเหรอ
ไม่เอาไม่อยากเข้ามารูด
ถามจริง
ก็กูไม่แก๊งหรอก
ตามไปครับ
จริงดิ
เฮ้ยหมอเขาจะพาน้องไปไหนอ่ะ
ขึ้นไปดูข้างบน
บอสจะพาเราไปไหนอ่ะ
ขึ้นไปดูขึ้นไปดู
กูไม่แกล้งหรอก
ไอ้สัตว์มึงชอบซีวอ
ว้า วว้า
ยังรู้อ่ะ
ว
อะไรอ่ะคือเช่าให้นอนหนึ่งคืนเหรอ
ไม่ครับให้ตลอดชีวิตเลยครับ
โอ
โอ้โห
้ ว้าว
เฮ้ยมีห้องน้ำด้วย
แต่คือตอนเนี้ยกุญแจอะมันได้มาดอกหนึ่ง
ไม่เป็นไร
อ๋อร้านปั๊มกุญแจมันเสียใช่ไหมไม่เป็นไร
เดี๋ยวเก็บไว้คนหนึ่งก็ได้
ไม่ คือห้องหนึ่งเนี่ยตอนเนี้ยครับมันจะมีแค่สองดอก ตอนเนี้ยกำลัง หาเจ้าของห้องเก่าอีกดอกหนึ่งอยู่
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเก็บไว้คนหนึ่งก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวมาเปิดให้ก็ได้
อ่า
บอสให้เจไปก่อนก็ได้พี่ยังไงก็อยู่กับเจตลอดอยู่แล้ว
อืม
ใช่
ได้ได้
เฮ้ยเตียงนอนอย่างสบายเลยอ่ะ
อือนิ่มไหมนุ่มไหมนุ่มไหมเตียงนุ่มไหม
เฮ้ยเตียงนุ่มมากเลย
อือเดี๋ยวเปิดทีวีให้ดูเดี๋ยวเปิดทีวีให้
มันสามารถที่จะ
เย็ดลูก
ว้า
ว้า
ว
เย็ดลูกโคตร
ว
ยาฮู
ตึงโคตรอันตราย
ยาฮู
ไม่
เย็ดลูก
จะบอกว่ามันกำแพงมันไม่เก็บเสียง
แต่กำแพง
คือมัน
อ้าวแล้ว
ไม่เป็นไร
กูอาบน้ำได้ด้วยเว้ย
ได้เหรอ
เนี่ยอาบอยู่ไปกดอาบเฉย
อาบได้แต่นอนไม่ได้อาบได้แต่นอนไม่ได้
ว้าวพี่ชอบพี่ชอบเพลงนี่มันดี
เราปรับเสียง volume ได้นะ
เออเพลงได้ยินเสียง
ทำมือเป็นเพจดาวแล้วก็ทำทีวี
อย่างหล่อเลยอ่ะ
volume แล้วก็เขียนเลขได้
เฮ้ยอย่างนี้ก็เจ๋งดิ ไม่มันก็เสียเงินซื้อสบู่อยู่ดีป่ะวะ
ใช่ นอนเสียตังค์บ้างไม่เสีย น่าจะไม่เสีย
นอนไม่ได้เราไม่มีกุญแจ
โคตรสวยเลยใครมานั่งขับรถอย่างตึงอย่างอันตรายอ่ะ
ยอด เฮ้ยหน้าอย่างคุ้นเลย
โอ้ยแก๊งอะไรก็ไม่รู้มีแต่คนหน้าตาดี
นั่นดิ
เอาเย่เอา
<laughs>
โลโก้
เฮ้ยเรายังไม่ได้ดูตรงนี้เลย
บรรยากาศดีๆแบบนี้พี่คิดว่า มันน่าจะมีอะไรให้
ฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้
อะไรหรอ
เมื่อกี้พี่ๆเขารู้สึกว่าจะไปเก็บของกันที่ไหนไม่รู้อ่ะแล้วเราสองคนอยู่ด้วยกันสองคนแต่ว่าฉันรู้ว่าวันนี้เนี่ยเมืองเราเขาจะมีกิจกรรม
กิจกรรม
สร้อยดาว
สร้อยดาว
ใช่ แล้วเขาบอกว่าเขามีของรางวัลแจกเยอะมากเลยนะแล้วของแรที่สุดคืออะไรรู้ปะ
อะไรอ่ะ
รถ
รถเหรอ
ใช่
โอ้โหมีคนแอบฟังซะด้วย
อ้าวพี่มาแล้วเหรอ
พี่มาแล้วเหรอไปเก็บของเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคปางั้นเราไปสอยดาวกันดีกว่า ไหนเขาไปสอยดาวที่ไหนอะ
โอ้
อะไร
นี่ไงเขามีพลุด้วย
จอดรถ
ยังสวยเลยอะ
จอดรถดี
ๆเราไปจอดนี่เลยแบบใกล้ๆเลย
ตรงนี้พอแล้ว เฮ้ยมันใกล้ไปหรือเปล่าบางทีอะ
เจเจเปล่าอะไร
90
พี่เปล่าอะไร
พี่113
ว้าว มันสอยด้วย
สอยสอยได้แต่เกลือ
เฮ้ยตรงนี้ทำอะไรกันน่ะ
สอยดาวอะ
พี่ป๊อก
อ๋อต้องไปกดตังค์ปะ 3,000 เลยเหรอ
ใช่
อ่ะอีกรอบนึง
ฉันต้องสอยดาว 3,000 ของดี
ฮึบฮึบ
ฮึบ ฮึบช่วยกันสอยเร็ว
ฮึบฮึบฮึบ ได้ไร
ได้บิล
น้องได้แต่เกลือทำไมน้องได้แต่เกลือไม่ยุติธรรม
ทำไมฉันได้กล่องของขวัญน่ะ
เฮ้ยได้กล่องของขวัญ
ได้เหมือนกัน
ไปเปิดกล่องของขวัญกัน
เปิดกล่องของขวัญก่อน
ไปเปิดกล่องของขวัญดีกว่า
ได้เหล็ก
ไม่ได้คิดมากนะคะ
โอเคโอเค
ที่เดียวกันเลย
พี่เขาบอกว่ามันมีอะไรให้ขุดด้วยไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยพี่อยากขุด
เออเข้าใจแล้วไอ้ candy เนี่ยคือเราที่เรากำลังจะไปขุดเนี่ยมันได้ candy
เอ้า
แต่มันมีโอกาส drop ไอ้บอลอ่ะสีทองอ่ะ ซึ่งไอ้บอลสีทองเนี่ยเราจะไปแลกเป็นแฟชั่นเออนั่นแหละเบลหรือบอลไม่รู้
เบล
โอเคงั้นเราไปขุดกันมะ
อ๋องั้นพี่ต้องเอาแบบ candy ไปขายก่อนเพราะพี่ได้เต็ม50อันละ
โอ้โห
ขอโทษครับขอโทษครับหรือว่า JK ขอโทษครับขอโทษครับหรือว่า JK ไม่ใช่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 
โทษทีครับโทษทีครับ
เลขนะครับเดี๋ยวผมให้กล่อง
ไปก่อนพี่ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับไปก่อนพี่
โอ้
แหม
กลัว
มีกล่องซ่อมไหม
มีค่ะ
ขอกล่องซ่อม
กลัว
ไม่ต้องกลัวเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ย11ไม่ถือว่าลุมพร้อมอยู่เสมอ
<laughs> แต่เจ๊ก็พร้อมเหมือนกันรู้เปล่า
ไหน
นี่
เอาไปเคาะหัวไปเนี่ย
เป็น
อันนี้เอาไปเคาะเอาไปโป้งเหน่งใช่ไหม
โอ้โห คนอย่างเยอะ เฮ้ย
เราหาที่จอดรถ
จอดตรงนี้ไหมจอดตรงนี้แหละ ฉันเกือบตายอ่ะ
เป็นไรไหม
เพราะมันชนฉันน่ะแล้วฉันตกใจมากเลยฉันน่ะเจอแต่เรื่องร้ายๆเธอไม่ยอมอยู่กับฉันฉันจะร้องไห้
เขาพูดว่าอะไร แต่ คือพวกเราเป็นแฝดถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราก็จะเกิดเรื่องแปลกๆแบบนี้แหละมากอดกอดเฮ้ยเธอไปดูดิเธอไปดูหน้าของ
เราไปขุด
snowman ดิตลกตลก
น่ารักเหรอ
หน้ามันน่าสงสารจนฉันไม่กล้าขุดเลย เป็นไง
หน้ามันเบี้ยวด้วยอ่ะ
น่าสงสารไหม เขาไม่มีปานีเลยเหรอ น่าสงสารจัง
อุ้ยมันระเบิดด้วยฉันได้ candy อีโหถ้าคุณเอาตอร์ปิโดขุดเอาตอร์ปิโดขุดหิมะด้วยทุกคนดูดิ ระเบิดตุ้มไปเลยอ่ะ ได้ bell แล้วสุดยอดวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือเก็บกระดิ่งมาแล้ว21ลูกนะคะจากพวกเราเพราะว่าตอนนี้นี่พี่ๆพฤษภาหลายๆคนเขาก็มียังไม่เข้าเมืองมาด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ดึกมากแล้วจะตี 3แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบางส่วนเนี่ยก็คือกำลังเก็บอยู่นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนที่พวกเรานะคะทั้งหมดเนี่ยจะไปเก็บกันต่อเดี๋ยวเรามาดูพลุสวยๆกันดีกว่า
ครับผม ไหนพูว่า
ไหนอะ
มีพูจริงๆเหรอ
เราก็อยากรู้เหมือนกันไหนพลุอะ
ตูมตูม
ว้า
โอ้โห
ว
สวยมาก
เจอกันใหม่นะคะ Merry Christmas นะคะทุกคน
Merry Christmas ค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ
Merry Christmas นะครับ
บ๊ายบาย
ครับ Merry Christmas ครับทุกคน
บ๊ายบาย
เจอกัน ขอให้มีความสุขกันมากๆนะ Merry Christmas นะครับ
ยุบ
Merry Merry Christmas